ใครอยากได้พระสรรค์พิมพ์นิยมบ้างครับ นี่ผมจัดมาให้หนึ่งองค์นะครับ นี่เป็นพระสรรค์พิมพ์ฐานขีดครับ ซึ่งนิยมครับ นี่ แล้วองค์นี้สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ หลังลายนิ้วมือ เป็นพระยุคต้นที่หลวงพ่อกวยสร้างเองและเสกเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นพระที่น่าใช้ครับ เป็นพิมพ์นิยมด้วยมีลงสื่อทุกเล่ม นี่ นี่ นี่เลยครับ อ่า องค์นี้สภาพรับประกันแท้ไม่หักซ่อมให้นะครับ แล้วก็มีเกาะเลี่ยมกรอบเงินด้วย แค่กรอบนี้ก็ต้องมี สองพัน แล้วครับ ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย นะ อืม เงินยันห่วงเลยนะ นี่พร้อมขึ้นคอเลยเจ้าของเก่าขึ้นคออยู่นะครับ ทีนี้ผมได้แบ่งมาพี่ๆ องค์นี้ครับ ผมได้มา ผมแบ่งบางๆครับพี่ๆ ปกติแล้วแบบนี้ครับ ก็หมื่นสองขึ้นครับ อืม สภาพนี้นะครับ แล้วก็มีเลี่ยมเงินนี้ต้องมีหมื่นสองขึ้นครับ องค์นี้เอาแค่ แปดพันเจ็ดร้อย รวมส่งครับ ย้ำนะครับ ฐานขีดพี่ๆ แปดพัน กว่าบาทนี่โคตรถูก พร้อมเลี่ยมกรอบอีกต่างหาก แบบนี้หมื่นสองยังเช่าได้เลยครับ